แอนแอนแกดูนั่นสิ แอน ยายน้ำว้าลูกยายดาเนี่ย มันท้องโตขึ้นเยอะเลยนะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตั้งแต่มันท้องเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นพ่อเด็กโผล่หัวมันเลยนะ แต่ดีนะ ยายกี้ลูกฉันน่ะมันเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนไม่ใจแตกเหมือนอีนางน้ำว้ามัน
หลานยาย <laughs>
แอนแอนแกดูนั่นสิ แอน ยายน้ำว้าลูกยายดาเนี่ย มันท้องโตขึ้นเยอะเลยนะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตั้งแต่มันท้องเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นพ่อเด็กโผล่หัวมันเลยนะ
ป้า ป้าพูดแบบนี้ก็ไม่ดีนะ เพราะป้าเองก็มีลูกสาวเหมือนกัน
โถถึงฉันจะมีลูกสาวนะฉันก็อบรมลูกสาวฉันมาอย่างดียายกี้อ่ะ ไม่มีวันทำตัวเหลวไหลอย่างยายน้ำว้าแน่นอนเลย
อ้าวติ๊ก
สวัสดีจ้าดา
สวัสดีจ้ะติ๊กไปไหนกันมาเหรอจ๊ะ
อ๋อ ไปตลาดมานะจ๊ะพอดีมาเจอยายแอนก็เดินคุยกันมาเรื่อยๆเลยจ้ะ เออแต่ว่า ยายน้ำว้านี่ท้องโตขึ้นเยอะเลยนะ ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย กี่เดือนแล้วล่ะจ๊ะ
เจ็ดเดือนแล้วจ้า ฉันกับเยน้ำว้านะขอตัวก่อนนะ พอดีฉันจะออกไปทำธุระและเยน้ำว้าจะออกไปเรียนเราก็เลยออกไปพร้อมกันนะจ้า
จ้าเชิญจ้าเชิญจ้าตามสบายเลยนะจ๊ะ
จ้าจ้า ไปลูก
เนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไอ้ยายน้ำว้าน่ะมันท้องโตขนาดนี้มันยังจะเสนอหน้าไปเรียนทำไมเนี่ยเด็กอะไรไม่มีอย่างอาย ยายดานี่ก็เป็นแม่ภาษาอะไรที่โง่ส่งลูกท้องโตไปเรียน สิ้นเปลืองเงินเปล่าๆเรียนไปก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไร สุดท้ายก็ต้องมานั่งเลี้ยงลูกอยู่ดี แต่ดีนะ ยายกี้ลูกฉันน่ะมันเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนไม่ใจแตกเหมือนอีนางน้ำว้ามัน
ป้า เที่ยวไปนินทาลูกคนอื่นเขาแบบนั้นน่ะระวังนะเวรกรรมเนี่ยมันจะตามเข้าตัวเอา เหมือนสุภาษิตที่เขาว่าอย่าถ่มน้ำลายขึ้นฟ้าเพราะว่ามันจะลงมาลดหน้าตัวเองอ่ะเคยได้ยินไหมจ๊ะ
โอ๊ยเวรกงเวรกรรมอะไร ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ เจ๊กี้ลูกฉันน่ะไม่มีวันทำอย่างนั้นแน่นอน
อ้าวแม่ สวัสดีค่ะพี่แอน ทำไมมาอยู่กันตรงนี้ล่ะคะ กี้คิดว่าแม่ไปซื้อของที่ตลาดซะอีก
อ๋อแม่กลับมาแล้วจ้ะ พอดีเจอแอนน่ะแม่ก็เลยเดินคุยกันมาเพลินๆนะจ๊ะ <laughs> นี่ยายแอน ดูกี้ลูกฉันสิแต่งตัวน่ารัก เรียบร้อย เหมือนผ้าพับไว้ขนาดไหนล่ะ
<laughs>
นิกกี้จะไปเรียนแล้วใช่ไหมจ๊ะลูก
ใช่จ้ะแม่ พอดีว่าใกล้จะสอบแล้วก็เลยนัดเพื่อนติวที่มหาลัยจ้ะแม่
แหมลูกแม่นี่ขยันจริงๆเลยนะสงสัยจบมาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาฝากแม่แน่ๆเลยเจ้าขอแม่ชื่นใจหน่อยที่ลูก
แม่คะ งั้นหนูขอตัวไปก่อนนะคะ
จ้าเดินทางปลอดภัยนะลูกพระคุ้มครองรีบไปรีบกลับนะจ๊ะ
ไปก่อนนะคะพี่แอน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายนะลูก ชื่นใจจริงๆเลยลูกแม่เออแอน ฉันขอเข้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวเอาของสดไปแช่ตู้เย็นก่อน
จ้ะ
กี้ นั่นแกทำอะไรอ่ะ แล้วแกไม่ไปเรียนหรือไงล่ะ
ฉันจะไปเรียนทำไม ฉันไม่เรียนแล้วแหละ เพราะตอนเนี้ยนะ ฉันเจองานที่สบายกว่าไปนั่งเรียนอีก แถมได้เงินมาง่ายๆด้วย ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ถึงแกจะไปเรียนอะไม่ได้ทำให้แกมีเงินใช้ขึ้นหรอกนะ แกนี่มันน่าสมเพชเหมือนที่แม่ฉันบอกจริงๆ แทนที่แกจะใช้ความสวยความสาวของแกให้คุ้มค่ากลับปล่อยให้ตัวเองท้องลูกไม่มีพ่อ แกอย่ามาสนใจฉันเลย เอาเวลาไปสนใจลูกในท้องของแกเถอะ
พี่มารับแล้วเจอน้ำกี้ ไป
ฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย อะ แล้วอย่าลืมหาพ่อให้ลูกในท้องล่ะ อะไรจะมาเนี่ย เยน้ำว้ามาได้สักทีนะฉันยืนรอแกตรงนี้มาเป็นชั่วโมงแล้ว นี่ถ้าแม่ฉันรู้นะว่าฉันไม่เข้าเรียนอ่ะแกต้องรับผิดชอบ
เอ้าเราฉันจะรู้ได้ไงว่าแกมารอฉันอยู่อ่ะ แล้วก็อีกอย่างนะวันนี้อาจารย์ก็สั่งงานเยอะฉันก็เลยเลิกเรียนช้าดิ
เออช่างมาเถอะวันหลังอ่ะแกก็มาเร็วๆหน่อยละกันนี่ถ้าแม่ฉันรู้นะว่าฉันไม่เข้าเรียนนะ แกต้องรับผิดชอบ
แต่กี้นั่นมันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ แล้วฉันจะบอกแกให้อีกอย่างหนึ่งนะฉันว่าแกเลิกทำตัวแบบนี้ก่อนที่แม่แกจะจับได้ดีกว่าเพราะสิ่งที่แกทำอยู่อ่ะมันไม่ได้เป็นผลดีอะไรต่อตัวแกเลย
นี่น้ำว้าแกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉัน ฉันว่านะแกเอาเวลากลับไปทำงานให้เสร็จแล้วส่งอาจารย์รีบเรียนให้จบดีกว่าไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน แกจะได้มีอนาคตดีๆไม่ต้องหวังพึ่งทางลัด
หวังพึ่งทางลัดงั้นเหรอนี่แก
นิกกี้ มายืนทำอะไรแถวนี้เลิกเรียนแล้วทำไมไม่กลับบ้าน อย่าบอกนะ ว่ายายน้ำว้า ชวนลูกไปทะเลถลายอะ แม่เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลือกคบเพื่อนดีๆเพราะอีกหน่อยอนาคตลูกเรียนจบจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ไม่เหมือนคนแถวนี้ ไม่รู้ว่าเรียนจบแล้วจะมีบริษัทไหนรับเข้าทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปกลับบ้านกันเถอะลูก อย่ามัวยืนเสวนากับคนไร้อนาคตแถวนี้เลย ส่วนเธอนะยายน้ำว้า อย่าให้ฉันเห็นว่าเธอมาเข้าใกล้ลูกฉันอีก ฉันไม่อยากให้ลูกฉันติดเชื้อใจง่ายใจแตก รีบท้อง สงสารเด็กมันนะ เกิดมา ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อมัน <laughs> ไปลูกกลับบ้านเราเถอะแม่ทำกับข้าวไว้รอเยอะแยะเลย
แต่ป้าคะ
แกหุบปากไปเลยนะวะ แกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น แม่คะรอกี้ด้วยค่ะ
กี้ แกจะเก็บกระเป๋าไปไหนอ่ะ
ฉันก็ไปจากที่นี่ไง ฉันจะได้มีอิสระสักที แกอย่าไปบอกแม่ฉันเด็ดขาดนะ เข้าใจไหม
กี้ แกจะให้ฉันช่วยปิดเรื่องนี้กับแม่แกเหรอ แต่ถ้าเกิดแกหายไปโดยที่ไม่บอกแม่แกแบบเนี้ย เดี๋ยวแม่แกก็มาโทษฉันอีกอ่ะ
นั่นก็เรื่องของแก แกจะช่วยฉันหรือไม่ช่วย มันก็เรื่องของแก ฉันไม่ฟังแกเทศนาฉันหรอก ในเมื่อฉันน่ะกำลังได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ อย่ามาวุ่นวาย ส่วนไอชีตเนี่ย แกก็เก็บไว้แล้วกันนะ เพราะมันน่ะคงไม่เป็นประโยชน์กับฉันแล้วแหละ
กี้ ฉันขอร้องแกแล้วนะ แกอย่าทำแบบนี้เลย นี่ดูขนาดฉันสิ ฉันอะเหลืออีกนิดเดียวก็จะจบอยู่แล้วอะ ถ้าแกกลับไปตั้งใจเรียนอะเผลอๆแกอาจจะจบพร้อมฉันก็ได้นะ
นั่นมันก็เรื่องของแก ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้น สิ่งเดียวที่ฉันจะขอจากแก ก็คือให้แกรูดซิปปาก หุบปากของแกไว้ ไม่ต้องบอกอะไรให้แม่ฉันรู้ แม่เลี้ยงเดี่ยวเว้ย
กี้ กี้เดี๋ยวก่อน
ดีดา ดีดาแกอยู่ไหนออกมานี่เลยนะมาคุยกันให้รู้เรื่องเลย ดีดาออกมานี่เลย พวกแกเอาลูกฉันมาอยู่ไหน
ติ๊กแกช่วยใจเย็นหน่อยได้ไหมหนูกี้ลูกสาวแกน่ะไม่ได้อยู่ในบ้านฉันจริงๆ
แกโกหก แล้วเย็นน้ำว้าลูกแกอยู่ไหน พระยายกี้มันหายไปตั้งแต่เมื่อวานบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะบอกมาเลยนะ
ฉันกับเยนน้ำหวาลูกสาวฉันน่ะไม่รู้เรื่องจริงๆนะ
ไม่จริงฉันไม่เชื่อลูกฉันต้องอยู่ที่บ้านแกแน่ๆเลย
ฉันบอกแล้วไงว่าลูกเธอน่ะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วตอนนี้เยน้ำว้าก็ไปเรียนตั้งแต่เช้าแล้ว ฉันยืนยันได้เลยว่าฉันน่ะไม่ได้ซ่อนใครทั้งนั้นฉันอยู่บ้านเนี่ยคนเดียว
ไม่จริง แกอย่ามาโกหกฉันนะไม่จริงฉันไม่เชื่อแก
วสองเรียกวหนึ่งเราพบเป้าหมายแล้ว
ฉันว่าลูกสาวแกต้องเสี่ยมสอนอะไรผิดๆให้ลูกสาวฉันแน่ๆเลย
วสี่ขอกำลังเสริมหน้าโรงน้ำแข็งทราบแล้วเปลี่ยน
คุณป้าครับ ทางสายตรวจเราแจ้งมาว่าพบเห็นผู้หญิงลักษณะเหมือนลูกของคุณป้า อยู่แถวโรงน้ำแข็งครับ
ฮะ
รบกวนคุณป้าตามพวกผมมาหน่อยครับ
อะไรนะ ลูกสาวฉันอยู่ที่นี่
คุณป้าไปกับผมนะครับ
แต่ลูกสาวฉันอยู่ในนั้นนะคุณตำรวจ
ไปกับพวกผมก่อนสิครับ
ฮะกี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับแกเนี่ยฮะ กี้
ลูกสาวของคุณป้าถูกนายหน้าค้าประเวณีล่อลวงมาครับ ยังดีที่พวกเราตามจับผู้ร่วมขบวนการไว้ได้ทัน ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกผมขอตัวเข้าไปเคลียร์ด้านในก่อนนะครับ
กี้ แกบอกแม่ได้ยังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแก ที่ผ่านมา แม่คิดว่าแกไปเรียนมหาลัยทำไมแกทำตัวแบบนี้ล่ะกี้ ทำไมทำตัวแบบนี้ล่ะกี้
แม่ กี้ไม่รู้ ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันหลอกกี้มา มันบอกว่าจะพากี้มาทำงานสบายๆรายได้ดีอะ แต่มันก็
กี้ แกบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ ว่าเยนน้ำว้ามันมีส่วนรู้เห็นใช่ไหม มันเป็นนางนกต่อล่อลวงแกมาอย่างนี้ใช่ไหม
แม่แม่ใจเย็นๆก่อนนะ จริงๆน้ำว้า เขาช่วยเตือนสติกี้มาตลอดเลยอะ น้ำว้าเป็นเพื่อนที่ดีของกี้คนหนึ่งที่คอยห่วงใยกี้อะ แต่มันเป็นกี้เองแหละที่ไม่ยอมฟังเขาอะ แล้วตอนเนี้ย น้ำว้ากำลังจะจบปริญญา ในขณะที่กี้อะ
กี้ ทำไมแกไม่บอกแม่เลยอะ คนที่ห่วงใยจริงๆก็คือแม่นะทำไมแม่ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เลยอะ
ก็แม่อะ เอาแต่กดดันฉันอะ วาดภาพให้ฉันอะ มันไม่ใช่ตัวตนของฉันแม่เข้าใจไหมฉันทนไม่ได้แล้ว
กี้ฟังแม่นะ ที่ผ่านมาแม่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้นะลูก แม่อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดี บางครั้งอะ แม่ก็อาจจะทำผิดพลั้งเผลอไปนะลูก ต่อไปเนี้ย แม่สัญญา ว่าแม่จะอยู่เคียงข้างลูกนะ และแม่จะช่วยเหลือลูกทุกอย่างลูกตกลงไหมยังไง แม่ก็รักลูกมากนะลูก แม่ว่าเรากลับบ้านกันเถอะนะลูกนะ
หลานยายน่ารักจัง แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ
หนูก็ขอบคุณแม่มากนะคะที่อยู่เคียงข้างหนูมาเสมอ